ท่านผู้ชมครับบนนี้ทางสมาคมไฟฟ้าและพลังงาน IEEE ประเทศไทยนะครับแล้วก็ทางสมาคมวิทยาการพลังงาน ได้จัดแถลงข่าวพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการสนับสนุนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมไฟฟ้าและพลังงาน ระหว่างสมาคมวิทยาการพลังงาน และสมาคมไฟฟ้าและพลังงาน IEEE ประเทศไทย ซึ่งได้รับเกียรติจากคุณวิลาส เฉลยสัตย์นะฮะผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือว่า MEA ในฐานะนายกสมาคมไฟฟ้าและพลังงาน IEEE คุณนำชัยหล่อวัฒนะตระกูล นายกสมาคมวิทยาการพลังงาน พร้อมด้วยคณะที่ปรึกษาและแขกผู้มีเกียรตินะครับ เข้าร่วมเป็นสักขีพยาน โดยคุณวิลาสเนี่ยบอกนะครับว่า การร่วมมือระหว่างสมาคมวิทยาการพลังงานในครั้งนี้ก็เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมทางวิชาการ อุตสาหกรรมไฟฟ้าและธุรกิจด้านพลังงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาบุคลากร ด้านพลังงานและไฟฟ้า ตลอดจนส่งเสริมโครงการที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้า พลังงาน การอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม รวมถึงการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งจะช่วยยกระดับอุตสาหกรรมไฟฟ้าและพลังงานของประเทศ ส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจในอนาคตนะครับ คุณนำชัยเนี่ยบอกนะครับว่าทั้งสองสมาคมจะจัดตั้งคณะทำงานร่วมกัน รวมถึงการพัฒนาหลักสูตรทางการศึกษาและการปฏิบัติ ผลักดันให้อุตสาหกรรม หันมาใช้เทคโนโลยีพลังงานสะอาด ลดการปล่อยสารพิษและก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และมีผลกระทบต่อสุขภาพ ก็จะสอดคล้องกับเป้าหมายและแนวทาง Net Zero ภายในปี 2030 และปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือว่า Net Zero ภายในปี 2065 ก็เชื่อว่าประชาชนจะได้รับประโยชน์จากความร่วมมือในครั้งนี้แน่นอนนะครับ
สมาคมไฟฟ้าและพลังงานนะครับ IEEE
ใช่ครับ
น่าสนใจฮะ ช่วยกันทำให้สภาพแวดล้อมดีนะฮะ
ครับ
พลังงานนี่แหละสำคัญที่สุด